แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 13 หนึ่งในกลไกสำคัญในการแปลงยุทธศาสตร์ชาติสู่การปฏิบัติ ด้วยการกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศระยะ 5 ปี เพื่อเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างและแก้ไขจุดอ่อน พร้อมยกระดับขีดความสามารถเพื่อสร้างโอกาสจากบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ภายใต้ความท้าทายที่ต้องเผชิญ และการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล รวมถึงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสภาพเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตของประชาชน แผนพัฒนาฉบับที่ 13 จึงได้กำหนดทิศทางการพัฒนาผ่านหลักการและแนวคิด 4 ประการ คือ 1. หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. การสร้างความสามารถในการล้มแล้ว ลุกไว พร้อมรับ ปรับตัว เติบโต 3. โมเดลเศรษฐกิจ BCG และ 4. เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ หรือ SDGs โดยมุ่งพลิกโฉมประเทศไทยสู่สังคมก้าวหน้า เศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืน ด้วยเป้าหมายหลัก 5 ประการ คือ 1. การปรับโครงสร้างการผลิตสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรม เพื่อยกระดับรายได้ประชาชาติต่อหัว เพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า 300,000 บาทต่อปี 2. การพัฒนาคนสำหรับโลกยุคใหม่ เพื่อให้ดัชนีความก้าวหน้าของคนอยู่ในระดับสูง 3. การมุ่งสู่สังคมแห่งโอกาสและความเป็นธรรม โดยลดความแตกต่างของความเป็นอยู่ระหว่างกลุ่มประชากรต่ำกว่า 5 เท่า 4. การเปลี่ยนผ่านการผลิตและบริโภคไปสู่ความยั่งยืน โดยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไม่น้อยกว่า 20% เมื่อเทียบกับปริมาณปกติที่คาดว่าจะเกิดขึ้น และ 5. การเสริมสร้างความสามารถของประเทศในการรับมือกับความเสี่ยงและการเปลี่ยนแปลง ภายใต้บริบทโลกใหม่ ทั้งในเรื่องโรคระบาด การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความก้าวหน้าทางดิจิทัล และประสิทธิภาพภาครัฐ ดังนั้นเพื่อผลักดันให้การขับเคลื่อนแผนเป็นไปตามเป้าหมาย และเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม แผนพัฒนาฉบับที่ 13 จึงได้กำหนดหมุดหมายการพัฒนา หรือแนวทางการพัฒนาไว้จำนวน 13 หมุดหมาย ครอบคลุม 4 มิติการพัฒนา ได้แก่ มิติภาคการผลิตและบริการเป้าหมาย มิติโอกาสและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคม มิติความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และมิติปัจจัยผลักดันการพลิกโฉมประเทศ โดยขับเคลื่อนผ่านการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนสำหรับภาครัฐ ขับเคลื่อนผ่านคณะกรรมการการขับเคลื่อน 5 คณะ หน่วยงานภาครัฐระดับต่างๆ และการทำงานร่วมกันในระดับพื้นที่ ขณะที่ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม สถาบันการศึกษา สถาบันวิจัย รวมถึงประชาชนทุกคน สามารถมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนได้ง่ายๆ ตามบทบาทของตน ร่วมผนึกกำลังกันขับเคลื่อนแผนพัฒนาฉบับที่ 13 และก้าวข้ามความท้าทายที่เป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศอย่างมุ่งมั่นและสร้างสรรค์เพื่อสร้างอนาคตไทย สู่สังคมก้าวหน้า เศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืน พลิกโฉมประเทศไทยก้าวไปด้วยกัน